สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินที่รัก และเคารพสุขุสุขคนครับ ทักทายพี่น้องในคลิปนี้กับบรรยากาศอยู่บริเวณ สำนักงานบ้านพักของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ โอ้บรรยากาศตอนนี้ ท้องฟ้า นะครับ ครึ้มๆหลังจากที่ นะครับฝนก็ได้ตกลงมา 2-3 วันครับ พาพี่น้องมา ถามข่าวนะครับ ตาอ้วนหรือพ่ออ้วน
ครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงอาการมื้อนี้
ยืดเส้นยืดสาย
ยืดเส้นยืดสาย
นะมันค่อยยุบไปเรื่อย มองนี่ละ
บวม
เดี๋ยวแต่มองนี่ละ มันเคียงๆอยู่นี่เกานี่มองมันหักนี่แหละ
มันหัก ถ้าแผลก็ดีขึ้นแล้วเนาะ ทางนี้เด้
อันนี้บ่มี
ทางนี้เริ่มโอ้นี่เนื้อมันกำลังสิเข้าที่เข้าทางตัวนี้ มันย่นแล้ว
อันนี้มันก็นี่มันตุ่มนี่มันกัด
หนาวบ่อยู่นี่
บ่ปานใด
บ่ปานใด กินข้าวไปนี่
กินกับหมูปิ้ง กับปลาทอด
นี่อาหารมื้อ
หมูปิ้งกับปลาทอด
โอ้หมูปิ้ง กินไปนี่
กินแล้วครับ
เอ้าคือบ่เอาแนวคุมไว้นี่
บอกเขามาไปไว้ครับ มีจานหุ้ม
โอ้ จาน FC อาหารเบาๆไว้ก่อน
ครับ
คืออยากกินอาหารหนักๆบ่
คือจูทั้งวันอยากบ่ได้
ยังบ่กล้ากิน
บ่กล้ากิน
แนวแซ่บอาหาร สิงโตซอยจุแต่เก่าตัวนี่วันกับทีมงาน โอ้
แห้งกอดกันเนี่ยแล้ว น้อยลงน้อยลง
เดี๋ยวแดดออกจักหน่อย เลาะ ช่วง เที่ยงเอ้าน้องชายอยู่ไสน้องชายเจ้า อยู่ครัวบ่
อยู่ครัว
ว่าสิคุยกับเล่าบางสิเฮ็ด หม้องพักหม้องอยู่หม้องเซาให้ใหม่ซั่นเด้ นี่ แล้วก็ช่วงเลาะ จากบ่าย2บ่าย3เอ็ดดี้อยู่นี่บ่
อยู่
เอ็ดดี้ เตรียมตัวเด้อ เตรียมตัวเดี๋ยว บายๆค่อยจักหน่อยเดี๋ยวไป เดี๋ยวพา ไปอัน สอนขวัญ สินี่ล่ะได้มื้อฤกษ์งามยามดี มื้อนี้ล่ะ เดี๋ยวสิไป เอิ้นขวัญ หม้องเฮาแสดงพู้นล่ะ มื้อแลงก็กลับมาก็ผูกแขนพร้อมพอดี อยู่นี่เบิดซุคนอยู่ตั่ว
อยู่ครับ
ฝนตกเมื่อคืนนี่มันพาบ่
บ่หัวเรือ
แต่ว่าคันลมนี่ก็โอ้
มันก็ไหลซิๆลงนี่ คันลมก็หัวหมดนี่ พอหญ้ามันจะบ่มุ่งมันยางไปแล้ว
ยากินเบิดพอครึ่งไปละยา
มันก็สิครบหมอนัดคือกันล่ะมันหมดสองอันละสองใบสองแผงแล้ว
อันละสองแผง
อันละแผงกว่า กินแผงหนึ่งแล้ว
จริงๆแล้วคันกินเบิดแล้วก็ กินดูหลายก็บ่ดีดอกมันสิแพ้ตับแพ้ไต เฮากินข้าวกินปลา ยืดแข้งยืดขาทายาไปนำบ่ เดี๋ยวก็หาย
มันมากินพวกแก้อักเสบนั่นล่ะ
แก้อักเสบก็แห้งนี่ ยาแก้อักเสบ
แก้อักเสบมันแห้ง
กัด
บ่คือฉีดหรอก มันฉีดเข้าโดยตรงเลย
นี่ครับ นี่ ถือว่าอาการตัวนี้ นับมื้อได้ตั้งแต่วันที่22เนาะ22จนฮอดมื้อนี้มื้อนี้วันที่12
12
12 22
20มื้อบ่
20 20มื้อพอดี
20มื้อพอดี
20มื้อเข้าเดียวไป20วัน เห็นบ่22วันที่12 8นี่อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับ โอ้ยอีก2อาทิตย์ก็ย่างได้แล้วนี่ พยุง เดี๋ยวหาแนว สิเอาแนวค้ำบ่
สี่ขา
สิดีบ่เอาสี่ขาหรือเอาขาเดียว คือสิเอาอัน
มันต้องพับ
คือเอา
บ่คือคำจิตแล
แบบว่า ค้ำขี้ตะแลบ่ ค้ำขี้ตะแลสิซอยได้ดีเด้เนาะผมว่าไหม
แม่น สี่ขายังได้ก้มไปเลยสิก้มแต่มันค้ำ
เพราะว่าเราต้องพยุงกำลังด้วย ไหล่นี่ช่วงใต้รักแร้นี่ คันสี่ขาเราก็สิเพื่อหัวเสียบอันตราย เพราะว่าขามันยั่งบ่ทันได้
ค้ำทีแรกมันก็ยัง ตรงตัวนี้ยัง
ยกขึ้นได้บ่
ได้
แสดงว่าช่
มันเป็นแต่มันงอ
วงขาตุ้ยชุเลย พาขึ้นได้อยู่แต่ว่าข้างนี้เดี๋ยวข้างนี้แค่ติง
ก็นี่ ขึ้นได้น้อยนึง
ให้ติงอย่าฟ้าวติงได้
มันเจ็บเงาขามัน
อย่าฟ้าวติงหลาย
ตัวนี้ต้องมันยกไปกับตัวนี้นะ
อืม
เนี่ยมองนี่ มันยกเหี่ยวมากับตัวนี้
อืม ครับถือว่า อาการมื้อนี้ครับของพ่ออ้วน ขอบคุณกำลังใจพี่น้องสุขุสุคน FC แฟนคลับนะครับ ที่ให้กำลังใจเบิ่งแยงนำกัน นี่ก็มาอยู่บ้าน นะครับสำนักงานเพชรลำเพลินของเรา ในใบหมอได้นัดหยังอีกบ่
นัดมือผม1 กุมภา
1 กุมภา
ไปตรวจ
1 กุมภาก็เหลือเวลาอีกประมาณ18 มื้อ19 มื้อเนาะ
เขาก็ไปเช็คเบิ่งว่ามัน เข้าที่บ่เนาะ
เช็คเบิ่ง
เนี่ย
กระดูกกระเดี่ยวเนี่ย
มันบวม
ข้อต่อรอยต่อ
มันเข้าที่บ่
กุมภา
เพราะว่าแผลด้านโน้นมันแห้งหมดแล้วนี่ ซึ่งข้างนอกจับเจ็บหมดแล้วเศร้าหมดแล้ว นี่
หม้องนั้นก็ตัดใหม่หมดแล้วแม่นบ่
ตัดไหมแล้วก็เป็นแผลเป็นหมดแล้ว นี่
หม้องนี้ก็เย็บบ่
ยิบเพื่อนท่านนี่ นี่คนนึง นี่
แสดงว่าเพิ่นต้องเจาะหม้อง 3-4 จุดนี่
บอกหัวเขานี่นี่
เตรียมตัวเด้อมีอุปกรณ์หยังแหน่ ที่เราต้องเอาไป ผู้ใดสิไปนำกันแหน่ พ่อใหญ่ พรชัยครับพ่อวิทูลไปนำบ่ บอกไป ก็บอกแล้วเด้เมื่อวานนี่ ถามกันอีกไหม ติดภารกิจบ่มื้อนี้
ที่เขียวเป็นแถวมันแสดงว่า มันหมู่นี่มันหักเนาะ
บ่แม่นห้อยหัดบ่เขียวๆนี่
นี่แหละห้อยหัก นี่ไหมเขาเย็บเขาเปิดซื้อนี่ไหมมันก็ต้องจอหมู่นี่ มันเล็กเขามึงหักเหมือนแสดงว่าหมู่นี่แหละ
ข้าวเที่ยงสิกินกับหยังล่ะ จะกินซดน้ำแกงจืดแกงหยังซั่นบ่ มันต้องมีอาหารประเภทน้ำเด้ กินแต่แห้งมันก็บ่ เดี๋ยวสิให้เขาสั่งแกงจืดกับ
อย่างเจือดกัน
อาหารกล่องเหมือนซั่น สลับกับข้าวกัน เดี๋ยวมากินแต่อาหารแห้งหลายมันก็บ่ค่อยอยู่ท้องเด้
เป็นกันนี่นะบางอย่าง
กัน
มันเป็นเขียวๆยาว
กันลัด
โอ้ย
เดี๋ยวก็เซาเดี๋ยวก็เซา อันนี้ว่าสิให้ย้ายไปซะเด้อยากให้ย้ายออกไปอยู่พุ่นหม้องสะดวกสบายบัดนี้หมู่น้องชายนอนไส
นี่เขานอนห้อง
นอนห้องบ่ห
เนี่ย้
องเจ้าบ่
นี่ไหมห้องนี่ห้องแซกเนี่ยครับติดกัน
โอ้ห้องแซกกี้บ่
ห้องแซกกี้
แล้วก็อยู่นี่ล่ะเดี๋ยวอีกจักหน่อยผมสิพาทีมงานออกเดินทางแล้ว เดี๋ยวจะเอิ้นผู้ใดไปนำแหน่ เดี๋ยวจะ พ่อจำก็เตรียมตัวแล้วพ่อจำ <laughs> ไปซ่อนกวน เอาหายส่วงหายเซาไวๆ
ครับ
กินหวานกินยานะครับมื้อนี้ติดตามนะครับอาการของพ่ออ้วน ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องสุผู้สุคน
ขอบคุณทุกคนนะครับเด้อเบาบางแน่แล้วล่ะ รอถ้าขามียกตลอด
จักหน่อยก็สิไปได้แล้วล่ะครับ
ครับ
รออีกจักคราวบัดนี้ก็
เขาก็20 มื้อ
20 มื้อจักเอาตั้งเวลาไว้จักเดือนครึ่งซะไปคันเดือนหนึ่งก็สิเร็วเกินไป
ครับ
เดือนครึ่งก็พอได้พยุงเจ้าของ
พับขาได้ก็พยุงได้
จังสิไปนำได้นะครับจนโอเคพุ่นล่ะเอาถือว่าติดตามอาการของพ่ออ้วนมื้อนี้ครับขอบคุณพี่น้องทุกๆกำลังใจขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับที่เข้ามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ